เร็ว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 
เออได้เข้า
มีสองดาบดับเบิลดาบ
เอ้ยหรือเราไปช่วยหมูดิ
ไอหมูมันทำสไลด์อยู่ปล่อยมันไปก่อนทำงานกลุ่มอยู่มันทำงานกลุ่มอยู่
<laughs> ทิ้งมาเล่นเกมอะทิ้งเพื่อทำงานกลุ่ม The Dead
เกิดเดท
The Dead The Dead แปลว่าอะไร
ห้อง
เกิด
เกิดไง
เกิด
Dead ว่าเกิดไอ้คิดเหมือนกูเลยเฮีย
ใช่
<laughs> เก่งอังกฤษ เวลาตอนเที่ยง
ไม่พวกมันเข้าได้เลยนะ
เที่ย
ไอตั้นไง
อืม
เฮีย โคตรคิดถึง ไฟแช็กยะ
เดทก็วัน
ปิโป้
มา
เอาผิด
เอ้ย อารมณ์มันแล้วมันเปิดไม่ได้อะโค้ดเปิดปิดเปิดปิด ไปไกลลงมาไกล
ครับ
งั้นกูรีบไปละ
อันนี้มันคืออะไรโรงพยาบาลใช่ไหมใช่ไหม
ไม่รอแล้วนะ
โอ้ยโอ้ยโอ้ยไม่มันคนละแบบกันนะฮะ
กูเปิดเอง กูเปิดเองกูเปิดเองเออว่ะคนโรแมปนี่ว่ะเฮีย เอ้ยหากุญแจดิ
ก็กูกุญแจอยู่ในมือกูเนี่ย
เอ้า
อ้าวมันดีเลย
โอ้โหเหมือนมันก๊อปแมปสักแมปหนึ่งที่เราเคยเล่นแล้วอ่ะ
อาไซลัม
เออคุณไหม
เอ้าแล้วใครปิดไว้ห่าน
ผี
เฮ้ยโครงกระดูก
เออโดดได้โดดได้
น้อยอ่ะ
เฮ้ยมันวิ่งไม่ได้เหรอวะ
ยังผียังไม่ได้ไงอาไซลัมก็วิ่งไม่ได้นะเว้ย
เออว่ะแต่มันค
ด่าไซลัมยากจริง
ทำได้ไงวะคุณยังจำไม่ได้นะคุณ
อยจะหลอกเรา
แมปผีนะของชอบ
ทำนะ
แต่มันจะคอยเซตย่อ
ต้อง กาลีน่าคืออยู่ไหนวะกาลีน่า
คุณรู้หรือไม่
หายตัว
ถ้าคุณอยู่ร้านเกมเนี่ยแล้วคุณยังอายุน้อยๆเนี่ย
อืม
แล้วคุณไม่รู้คำศัพท์เนี่ย
ใช่
เซ็ตหยอ
เฮ้ย อ๋อประตู
อะไร
โซฟาแดง นอนจองกับบันไดแดง
เฮ้ย
โซฟาสีแดง
แต่มันมีน้ำแดง6แถวนี้
จักรยานสีแดงไหมเพื่อน
ไหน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 
จักรยานสีแดง
มึงไม่เจอรอบๆห้องก่อนเหรอ
กูเกลียดแขนไว้สัตว์มันบังไปหมดเลยเฮียบังจอไอสัตว์ปิดได้ไหมเนี่ย
ที่ซาบอนร้องนะที่ซาบอนมันร้องไอสีแดงนั่นแหละ
จักรยานสีแดง
โอ้โห ฮัลโหล
Hello
มีใครนี่ไหม
is anyone there มีใครสักคนอยู่ตรงนั้นไหม
ไอ้เฮีย ไม่มีไอ้เฮียแล้วมันหล่นไปได้ไง
อ้าว
ไกล
พวกมึงทิ้งกูอ่ะ
เอาแล้วมึงเห็นคนเออ
รอกูด้วยดิ
กูเจอไฟตั้น
ไม่ไฟบัก แล้วมันลอย
ไม่มันเป็น
คืออะไรวะ พีคด่วนเฮีย
อ๋อมันเป็นในนั่นสายไฟที่แบบเขาเรียกว่า
เฮ้ยนี่
ช็อต
พวกมึงอยู่ไหนกันนะพวกมึงอยู่ไหนกัน
แปล เฟน นี่กลับมาทางเดิม
เฮ้ยมึงอย่าบังสิ Friend forever เพื่อนตลอดไป
หัวมึงอะไรวะน่ะไฟ
Home sweet home I never sleep I see you มันบอกเป็นเพื่อนกันตลอดไปแล้วก็บ้านแสนหวาน Home sweet home
อาตาเปล่าอาตาเปล่า
อากาตาอากา
เอ้า
โอ
ตาเป็นหัวห้น้าห้อง
ยทำไมมึงตัวเตี้ย
มึงหาเรื่องกูแล้ว
เรียกว่ามันเป็นผีเด็กนั่นเพื่อนกู
จังวะไอ้กาย
มึงหาเรื่องกูไอ้ห่า
เป็นผีเด็กแน่นอน 100%ชัวร์
แป๊บนึงนะ
Don't fear me อย่ากลัวฉัน
อย่าเปิดอย่าเปิดอย่าเพิ่งเปิดอย่าเพิ่งเปิดแป๊บนึงอย่าเพิ่งเปิด
โอเคให้ห้องเปิด
โอ้โหโอ้ยอย่าเพิ่งเปิดไอ้เหี้ยโอ้แล้วประตูสีแดง
จะใครกันนะ
โอ้
อะไรเอ่ย
นำไปเลยเพื่อน
เฮ้ยมันมีแสงไฟเหี้ยแล้วเมื่อกี้
เฮ้ย อันนี้ไม่ชนกันได้นี่หว่าเฟรมนำไปเลยพวกเราบล็อกทางมึงมาหมดแล้ว
ให้
บล็อกทางมาหมดแล้วมึงนำไปสตัน
มันมีทางทะลุ ลงไป
กูคิดถึงตอนที่กูลงไปแล้วมันมีตารอบๆหลายๆอัน
อาไซลัมอีกแล้ว
แล้วที่เพื่อนทิ้งกูทั้งหมดเลย
อาไซลัมมีแต่ตำนานอาไซลัมตอนเนี้ยใช่ไหมเอไซลัมอาไซลัมเหี้ยสักอย่างแบบพวกเนี้ย
เนี่ยอะไรได้
อืม
ไม่มีหมูไม่มีตัวแกล้งว่ะเหี้ย
อืม
เฮ้ย กูหลอน
เหงาเลยว่ะเพื่อนไม่อยู่
ไปเอง เฮ้ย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 
โอ้ย ตกมาทำไมอ่ะ
เอามาตกมาข้างบนยังไม่มีเหี้ยเลยกระโต
นี่ไงกุญแจสีแดงอ้าว
อ้าวนี่แดงอย่างเงี้ย มี
แรคี
ร้อนร้อน
คุณรู้หรือไม่ว่าเด็กคนนั้นกำลังจ้องจะเล่นคุณอยู่เมื่อคุณเข้ามาในนี้นะ
ใช่มันคือชื่ออากาตาแน่นอน
อากาตา นี่มันคืออะไรโรงเรียนเหรอคุก
โอ้ โอ้ไอ้นี่ขี้บอย
กูเองกูเปิดเองเปิดก็เฮียแล้วกูไม่มีกุญแจ กูเปิดเองกูเปิดเอง
เอ้า
แย่งกันเปิดอ่ะ
กูยังไม่ได้กดเลยนะ
ไม่หมายถึงกูกับมันเนี่ย
เฮ้ยเที่ยงเก้าเราต้องอยู่
เออ
เที่ยงคืน9 นาที
เราต้อง อยู่ถึง 6 โมงเหมือน
Above us are the unfortunate.
บิวตี้
Above us are the unfortunate.
อะไรอะ
มีเนื้อเรื่องด้วยเหรอ
Abo us and the unfortunate
โหเปิดนานมาก คือประตูเปิดนานมากไอ้สัตว์
Unfortunate.
กูอุ้ย ตกใจเล่นๆน่า
อืม โอ้โหเห็นประตูแล้วจะร้องไห้
มันเปิดไปได้สักบานอะ
ไม่มา
เฮ้ย
มันมีอันที่ครับเปิดอยู่
โอ้ยเหี้ยไฟตกเหรอ มากูมาซ่อมไฟให้ เฮ้ยกูว่ากูไม่เดินไปต่อละว่า
เฮ้ยไปรัวๆว่ะ
ถ้าดวงนี้ดับคือบันไลเกิดละ
เฮ้ย ทำแบบนี้มัน
บันไลเกิดละกูเข้ามุมขวาก่อน
ทำแบบนี้มันเข้ามุมหมดแหละ
ไม่มี มึงว่ากลับไปมันจะมีไหมว่า
ไม่เอาแล้วไม่เอาแล้วผมไม่เอาแล้ว
รักกันไม่เถิด
เอ้ยแล้วประตูไหนมันเปิดได้เนี่ยมันไม่
ไม่มีใครเดินชี้ประตูเลยเหรอ
<coughs> ใจเย็น ใจเย็นใจเย็นไม่มี เปิดเลยถ้ามันจำเป็น
ไอ้เหี้ย
เฮ้ยกระดูก
เอา ได้รอดใช่ไหมปิดประตูดีกว่า
เจ้าตาโตเลย
เพื่อความปลอดภัย
เออเฮียตาแดงด้วยกูบอกแล้วติดโควิดแล้วตาแดง
อ้าว
ตาแดงก่ำอ่ะตาแดงก่ำอ่ะ
ชนแล้วตายวะ
คือกูปิดประตูไปแล้วนะ
ไม่มี glow stick ด้วยกาย
ฮะอะไรนะไหนมาดิ
<laughs> glow stick สีแดง
เอ้ย
ที่กูเข้าไปจะมีเหี้ยวะ
เฮ้ยลูกกระตาแม่งมองตามด้วยว่ะ
จะพับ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  ชื่อพับพับ
ลูกกระตามองตามด้วย
นี่ไงทางไป
เย็ด yellow โอ้ย โอ้ย ลงดิ อุ้ยโห glow stick บาร์ในกายสวรรค์แห่งมึง กูชิดซ้าย
คิดได้ดีนี่เพื่อน
กูชิดซ้ายไว้ก่อนกูไม่รู้จะเกิดขึ้นอะไรขึ้นบ้างกูชิดซ้ายไว้ก่อน
ก๊อกพริกมันคงไม่เอาไปจิ้มตูดมึงหรอกมั้ง มันก็ต้องเอาไปปลดล็อกประตูอยู่แล้ว
คิดในความคิดกูเอาซ่อนหัวผีอะดิ
ครับ
เอามางัดประตูมาให้งัดประตูเชื่อกูดิ
อ่าเปิดได้ละ
เออเฮ้ยปิดทำไมแล้ว
อ้าวไอ้สัส
เฮีย
มันเปิด
เปิดสิ ไอ้ตั้นมึงอะปิด
ปิดเฮียเลย
แย่งกันเปิดอีกแล้ว
กูบักเข้ามาก่อนกูแรกเลยบอกกูปิด
มึงเคยทำงานเป็นเรียกเปิดประตูโรงแรมเปล่าวะไอ้เหี้ยพวกมึงอะ
โอ้ชิตบอย
อู้ยเหี้ยไฟตัดไงสัตว์กูบอกละ
โอ้ โหเสียงต่ำลงงี้
กูไม่ไดีเสียอ้าวกูตก
เอ้ยเอ้ยเฮียปลากลัวไอสัตว์มาดิ
ไอเฟรมตายเรียบร้อย
ปลากลัวปลากลัว
มันปากกลัวยังไงวะ
เฮ้ย
อ่ะ กูตายแล้วคือกูตายเลยกูตายแล้วกูตายเลย
ไม่เห็นมันไหมอ่ะ ตายเหรอ อ้าว
เชี่ยนี่เดินไม่ดูทางเห็นไหม
ไม่ได้ละ
เอ้ยตายแล้วตายเลยจริงไปเนี่ยหรือเราจะตายพร้อมกันหมด
เฮีย
จริงดิกูมาหน้
แล้วเราจะ
เกมนี้ไม่ได้ละ
าล็อบบี้แล้วเนี่ย
ไอ้เฮียโคตรเชี่ยเลยไอ้เฮียเชี่ยมาก
ข้างบนมี
แม่เดี๋ยวกูไปหาแม่ปืนเล่น
ได้เลยได้เลย
เออมึงคิดเหมือนกูอะแบบนี้แม่ง
เพราะว่า
งั้น
เฮียเกิน
แบบนี้มันไม่สนุกอ่ะมันไม่มี jump scare อ่ะมันระบบห่วยแตกมากอ่ะ
มันไม่มีห่าเลย
มันเหมือนไอ้ เฮ้ย
โอ้ยอีเหี้ย
เชี่ย
เฮ้ยนี่ไง The Tall Man
เอ้ยเอ้ยไอ้เหี้ยเอ้ยก็
คนเล่นพันคน
ไอ้เหี้ยวะ
ขนาดระบบไอ้นี่ยังไม่มีเลยเฟรมเราลองพวกยังไม่มีเลย การสั่นอะไรเงี้ย
มันเหมือนใน Backroom เปล่า
กูเจอแล้ว
เออว่ะพูดถึงในรักลูกมันนะ
Backroom กูเล่นไปละ
หรือไปเลี้ยงหรือไปเลี้ยงฟอบ้าดิ เออเฟรม
Backroom กูเลยยังชอบเลยเจอแบบงงๆไงเฮียเดินเดินก็เจอ
เฟรมเราไปเลี้ยงฟอบ้าไหม
กูเดินต่อไม่ต้องสนในเรื่องกูจะเล่นให้จบภายในไม่กี่นาที นี้
นี่เล่นให้จบซะแล้วมาเล่น map The Tall Man
มันให้เดินอย่าง เดียวไม่มาหาผู้ทำเลย
เอ้ยมันมีรูด้วยเหรอเข้าได้ปะมีอะไรปะ เฮ้ย มี jump scare โง่ๆ
อะไร ห้องน้ำอีกแล้ว
กูจะเล่น The Tall Man รอพวกมึงแล้วกันไปเล่นรอก่อน
ห้องน้ำเข้าได้
ไปเล่นดู
ห้องน้ำเข้าได้นั่น
เอ้ามันไม่ใช่คนนี่ว่ามันเป็นในนั่นเว้ยมันเป็น นี่
กูบอกอยู่มันเป็นนั่นอย่างเงี้ย เอ้ยแต่สาวทำดีจริงยอมรับ
หาคีย์ ให้ตรงนี้ปีนได้ตรงนี้ปีนได้ตรงนี้ปีนได้นี่ไงสัตว์
โอเคนะกู มึงคิดเหมือนกูใช่ไหมท่าน มึงคิดเหมือนกูจริงๆนะ
นี่ไง
เดี๋ยวกูคำถามจากกูนะ มันเปิดอย่างนี้เหรอวะ
จริง เข้าเถอะ
แต่แกงมันเหมือนเปิดปุ๊บปุ๊บอย่างเงี้ย
I see you มึงเห็นกูได้ยังไงกูถามสิเฮีย กายนำไหม
See you อ้าว see you later
โอ้ย
โอ้ยเฮีย
เนี่ยกูเจอแล้วกุญแจกูได้กุญแจมาแล้วอะไรวะ อ๋อเนี่ย
รู้สึกกลัวแปลกอะ
กูรู้สึกว่ามันเริ่มแล้วเว้ย มันทำเหมือนเป็น Backroom อ่ะเอ้ย เอ้า กูนึกกูตายไปแล้วเมื่อกี้มึงโดน jump scare ใช่ปะ
กูไม่ ได้ ใช่กูโดนเว้ย
เฮ้ยเดี๋ยวตกลง
ตอนนี้กูรู้สึกว่ากูอยู่ข้างบนแล้วรู้สึกปลอดภัยมาก
ไปไหนต่อ มึงคิดอะไรได้เอ่ยเอ้ยตัวสีแดงแป๊บนึงนะ
มันคือตัวที่อะไรวะ
ไอ้ที่มันล้างโคลนเยอะๆอะผีมันคล้ายๆอย่างนั้นเลยแต่คนละสีกันอะเป็นนารูโตะอะ
อ่านอะไรอ่ะ อ่านไม่ออก
จะไลโอรุจิมา บัว
Don't go down ไอ้กายอยู่ไหน
ไม่ไอ้ที่มันหัวเขียวๆอ่ะหัวเขียวๆตัวขาวอ่ะ
ปะไปต่อ
อ๋อเจสึ
ไปต่อ
เออไอ้นั่นมันแหละมั้ง
เฮ้ย
จำชื่อไม่ได้
เฮ้ย
โอ้ระบบสไลด์ยังไม่มีเลยเกมกระจอกไอ้ห่า
กูได้ยินเสียงจากข้างล่าง โอ้มี glow stick ด้วยแบบ
ท่านเขาข้างๆไว้เชื่อกูอยู่ข้างๆไว้
สวย เออ กูเชื่อมึงเหมือนกัน มันไม่ใช่ประตูเอ้ยทำเหมือน Backroom เลยสัตว์มันก๊อป Backroom มาแน่เลย
ข้างหน้าอยู่ประตูไง
ออกเลยแล้ว
แต่บ่นนะแบบไม่มีสิ้นสุดอะไรเงี้ย
เดี๋ยวห้องดับจิตไอสัตว์ มึงก็ลงไปที่จะ jump scare ไม่โดนหรอวะ
โอ้สวัสดีครับผมทั้งหลายสวัสดีครับ
มันทำฟอนต์มาดีๆไม่ได้ยังไงอ่ะอ่านไม่ออกไอ้เหี้ย
มันไม่ได้อารมณ์เลย
XXADI เหรอวะมันช่างแม่ง
ฉันรู้พวกมึงอ่ะ basement คืออะไรนะเฟรม basement
เบสมันก็คือห้องใต้ดินปะ
เฮ้ย
อุ้ยเหี้ยถังขยับ
ไอ้เชี่ยเหมือนเหี้ยนี่เลยอะไร
เอ้ยเอ้ยเตะถังได้เตะถังได้
ยีดทำมันดีเหมือนกัน
มาดิ เฮ้ยลิ้นชักมีศพออกมาว่ะเพื่อน สวัสดีสวัสดี
ไอ้เชี่ย มันทำให้กูตกใจได้นะแต่ตกใจได้นิดเดียว
เชื่อนะทำถนนข้าวสารเป็นที่ฮับกัญชา เรียกนักท่องเที่ยว
Open door เอ้ยเปิดคนเดียวเปิดคนเดียวเปิดคนเดียว
โอ้ยฮาน
อยากเล่น The Tall Man แล้ว
ใจเย็นเพื่อนเดี๋ยวก็จบ
หนุกไหมหนุกไหม
ไอ้ยี่อยู่ดีกูโผล่มาที่คุกเอ้ยกูเจอแฉลง
หนุกไหมเพื่อน
เจอ โคบามีไหม
โอ้ย แต่เฟรมได้ไม่ได้เดี๋ยวนะ
อุ้ยเฮียไอ้เฮียมึงมาดีๆไม่ได้นะไอ้สัตว์ ไปแล้ว
ไงเฟรมไปปล้นธนาคารไหม
ไอ้กายตรงนี้ทางออกเพื่อน
มานี่ไอ้ฮาน
ไม่เอาเดี๋ยวโดนจับ
อะไร
มานี่ครูบาเปิดนี้
เอาเหรอไอ้เหี้ยกูรู้ไปงัดนู่นแป๊บนึงเปลี่ยนภาษาก่อน มันขึ้นที่นั่น
ไอ้เฟรมมาซิตี้ไหมเฟรม แต่ไปเกณฑ์คนพอดีเลย
โทรศัพท์มันเล่นได้อะ
เอาก็กูกดไปแล้วเนี่ย
ได้แหละมั้งเกมก็นานนะ
กูกดไปแล้วกดใช้ไปแล้ว
เออกูเปิดไม่ได้ เกมบั๊กอีกฮะ
กูกดโอเพนไปแล้วนะเว้ย
ได้แล้วไอ้ฮานเกมบั๊ก ช่วยด้วย ห้องดับจิตเดือดของแท้
ไม่นี่มันคือห้องทรมาน
ไม่มีทางไปทางนี้เว้ยตั้น
ผีเพิ่งเดินไปทางนั้นนะเว้ย
ทางเนี้ย ไม่มีทางอื่นต้องไปไหมล่ะ
มีกระดาษแล้วอ่ะ มันน่าจะทิ้งให้เราอ่าน
อ่า He can อะไรวะ He can hear you เขาสามารถได้ยินคุณเขาเห็นคุณ
จะจ้องเล่นคุณ
ใช่ นี่มันในคุกเหมือนในคุกเลยมันก็อยู่ในคุกนี่ว่าโดนตะยมทูตแน่มึง
ไปแมนซิตี้กันไหม
เฮ้ยบันไดทางขึ้น
อยากได้แมนซิตี้จังเลย
กายกายอยู่ขวาไปกาย เราจะอยู่กลาง
โอเคเดี๋ยวกูอยู่ซ้ายเองไม่เป็นไร
ได้เลยได้เลย
ถ้ามึงโดนกูจะได้อีกทางหนึ่ง
ไม่น่าโดนมั้งกูก้มต่ำกูก้มต่ำ
ก้มต่ำก็ดูอยู่ดีป่าวะไอ้ห่า
ก้มต่ำกูก้มต่ำละเนี่ย
ไม่แพ้อะไรคิดป่ะ ไปแมนซิตี้กันไอ้ตั้นคือเล่นแมนซิตี้ไหมตั้น
เคย เล่น
เคยเล่นเหรอ
กูได้ยินเสียง ร้องไห้
มันเป็นแบบไงเป็นแบบไง
มันเป็น map นะเหมือน Roblox กันแหละ
ไอ้สัตว์
ไอ้เหี้ยมีคนโดนเผาด้วยอ่ะ เยสโคกเฮ้ยไอ้แม่ยิ้มเดี๋ยว้มันสั่นไปหมด
เย้เก ตัวสั่นว่ะทำไปเล่นไป
มันยังไม่จบเว้ยมันยังไม่จบ
แป๊บนึงปิดประตูก่อนเป็นมารยาทที่ดี
ถูกต้อง เฮ้ยเฮ้ยไอ้ไก่เหี้ยอะไรเนี่ยเหี้ยอะไรเนี่ย
นี่ ปิดประตูแล้ว
เอาจบแล้วเหรอ
จบแล้วใช่ไหมจบ
จบแล้วเว้ย The Dead Chapter 1 ไอ้คิดมันก็ The Dead จริงอะ
คอมพลีท ไปมาซิตี้
ก็คือโดนแดกแค่เนี้ยไอ้สัตว์
ลองดู
The Dead คือแค่โดนแดก
กูจะพามึงไปปล้นธนาคารด้วยเพื่อน
เฮ้ยเล่นแมปนั้นน่ะที่ไอเฟรมจะเล่นน่ะปะก็เริ่ม